อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้เรากำลังจะกลับเข้ากรุงเทพแล้วพอดีเมื่อวานนี้เออรถรถรถพอดีเมื่อวานเราทำที่ทุ่งสงลูกค้าประจำลูกค้าเก่าเราเลยโทรมาบอกให้แวะกระทุ่มแบนหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้เรากำลังเข้ากระทุ่มแบนอ่าจะจะกล่องคูแพ็กสามพร้อมจูน อ่าจะเอากล่องคูแพ็กสามพร้อมจูนแล้วก็ใส่ soft clutch แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนี้เราก็เลยเมื่อวานนี้เราก็เลยโทรหาศูนย์หาศูนย์น้องเราเออโทรหาน้องพักพวกเราที่ศูนย์ อ่าที่ศูนย์ให้ส่งน้ำมันเครื่องมาให้ลูกค้าที่บ้านให้หน่อยเพราะวันนี้เราจะได้มาพอดีแต่พอดีเช็คแล้วน้ำมันเครื่องไม่มา อ่ะพอดีเราเราขับขากลับเราก็เลยเข้าไปที่ไอ้ กระทุ่มแบนไปที่ศูนย์ไอ้คังเคอรี่แต่เขาปิด แต่คราวนี้ด้วยความโชคดีแล้วไหวพริบปฏิภาณของเราระหว่างที่เราขับรถเข้าไปศูนย์เคอรี่เราเราเห็นร้านซ่อมฮาร์เลย์หนึ่งร้านที่กระทุ่มแบน อ่าตรงโรงพยาบาลตีนสะพานโรงพยาบาลมหาชัย ชื่อร้านอะไรลืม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 ดูแต่คนคนนี้น่าจะเก่งอยู่แต่ว่าเราก็เลย วนรถกลับมาแล้วไป ขอซื้อน้ำมันเครื่องเขามาหนึ่งชุดเราก็ได้น้ำมันเครื่อง Sportster มาหนึ่งชุด อ่าเพราะว่ากล่องเรามีแล้ว soft clutch เรามีอยู่แล้วเราก็จะเข้าไปทำรถเพื่อจบงานลูกค้าให้ได้อ่า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้น้ำมันเครื่องเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเราก็ต้องจะกลับเราก็จะต้องกลับมาใหม่แต่พอคราวนี้เราโชคดีมากนะที่เราสายตาเราดีมองเห็นร้านซ่อมฮาร์เลย์ อ่าเราก็เลยแล้วก็โชคดีที่เขายังไม่ปิดแล้วก็โชคดีที่เขามีน้ำมันเครื่องแบ่งให้เราก็ขอบคุณเขามากๆถ้าเขาดูคลิปอยู่ผมขอบคุณมากๆเลยนะผมขอบคุณมากเลย ชื่อร้านอะไรสักอย่างผมลืมไม่ทันได้ได้ได้มอง ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเดี๋ยวเราไปไปลุยไปลุยไปลุยกันคันนี้คันสุดท้ายที่จริงอะมันจบงานไปแล้วจบจบทริปไปแล้วแล้วคันนี้ลูกค้าทักมาเราก็เลยเออไหนๆก็ แล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เราอยากจะมาทำให้เพราะว่าคันนี้จูนรอบเดินเบาใส่ตัวจูนรอบเดินเบาไปประมาณสี่ห้าปีแล้วอ่าก็นานแล้วสี่ห้าปีตั้งแต่เราทำใหม่ๆอ่ะอ่าทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ยังใช้อยู่นะทุกวันนี้แต่อยากจะจูนกล่องเพิ่มแล้วก็ใส่ soft clutch เราก็เลยอยากจะไหนๆก็ทางกลับ กรุงเทพบ้านเราแล้วเราก็เลยจะแวะกระทุ่มแบนไปทำให้เขาไปไปลุยกัน แล้วเป็นจังได
โอเคครับไม่ตดอาการตดหายไปเลย
แล้วดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นกว่าเดิมแรงมา
อ่า
อ่าฮะเวลาสับเกียร์แล้วมันต่อเลย
แล้วเมื่อก่อนอ่ะ
มันก็ต่ออะแต่ว่ามันก็คืออาการที่เห็นเห็นเลยคือไม่ตด
อ่ะ
อืม
มาแล้วสมรรถนะดีขึ้นกว่าของเดิมเป็นกล่องส้มถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าดีดีขึ้นกว่ากล่องกล่องเดิมไหม
ดีผมก็ซัดได้ไม่เยอะนะเมื่อกี้ออกไปเส้น
อ่ะผมไม่รู้ไงที่ที่ขี่อยู่เมื่อก่อนเนี่ยของเดิมมันเป็นกล่องส้มแล้วก็พอวันนี้เป็นอ่าฟูแพคใส่ลงไป
กระทุ่มแบนอ่ะเออ ก็ อ่า อืม
อ่าแล้วมันเป็นตั้งแต่แตกต่างกว่าของเดิมไหม
ก็แตกต่างนะแตกต่างนั้น
ออกตัวเมื่อก่อนเป็นยังไงครับเกียร์ขี่ห้อยไม่ห้อยอะไรยังไง
แต่เดิมทีมันก็ไม่ห้อยว่ารถผมยังเครื่องมัน
ใช่แต่เมื่อก่อนมันก็กล่องส้มมาแล้วมามามาระดับหนึ่งแล้ว
อืม ใช่ แต่ที่นั่น
พอมาใส่ฟูแพคก็อาจจะ ขึ้นมาอีก
อืม
นิดนึงมันไม่เหมือนกับคนที่ไม่เคยจูน
นิดนึง อ่า
แล้วประจูนมันก็จะแบบขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
อ่า ก็มีอะไร มีวอดมีวูบมีสะดุดสะอึกมี
สะอึกตอนตอนออกไปนี่มีนิดนึงตอนออกไปเริ่มต้นนะนะ
อ่านั้นอันนั้นมันใหม่ใหม่ใหม่
อ่า แต่พอขี่ไปก็ไม่มีละอ่า
อ่า
ตอนแรกมันสะอึก
คลัตช์นิ่ม
ขัดนิ่ม
ระยะคลัตช์
ได้เลยเข้าเกียร์ดีกว่าเดิม
ได้เลย เกียร์นิ่มไหม
นิ่ม
แล้วคลัตช์นิ่มไหม
นิ่มกว่าเดิมคลัตช์ก็นิ่ม
นิ่มมากไหม
มากคลัตช์นี่นิ่มมากปกตินี่เมื่อยเลยอ่ะ
นี่ดูนี่นี่ นี่ไปขี่พี่เขาไปขี่มาแล้วนะนี่
อ่านิ่มจริงนิ่มจริง
นี่ นี่นิ้วเดียว
อืม นิ่มจริง โอ้ไม่งั้นทรมานให้เมื่อยไปนานๆรถติดๆนี่นะโอ้โห
แล้วคันนี้คันนี้คันนี้จูนรอบเดินเบา
หกปีที่แล้ว
หกปีแล้วเนี่ยทุกวันนี้ยังใส่อยู่เนี่ยเนี่ย
หกปีที่แล้ว
นี่ยังใส่อยู่
ใส่อยู่ก็ดีเวลาอยากหล่อก็เดินเบาปับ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 
อ่า
อืม
นี่เดินเบาหล่อๆเลย
อืม
ส่วนขาท่อทำอะไรไม่ได้ <laughs> น็อตน็อตไม่
แม่งดังกราวเลยใช่ใช่
น็อตไม่ได้คลายขาท่อหักขาท่อฉีก ขาท่อมันฉีก
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวหาวิธีลูกน้องเชื่อม
โอ้ทริปนี้ทริปนี้เจอสามคัน
ไอ้เนี่ยนะ
พัทลุงคันหนึ่ง
ไอ้
สงขลาคันหนึ่งตั้งแต่สมัยยุคนั้นแหละ
ไอ้ขาท่อเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดินเบา
อ๋อ
ตัวเดินเบาแล้วมาขากลับมาเนี่ยเจอคันนี้อีกตั้งแต่สมัย
อืม
เห็นมีบอกลูกเขาลูกเขายังไม่เกิดตอนนี้ลูกเขาหกขวบแล้ว
อ่า ใช่ตอนนั้นลูกยังไม่เกิด
แล้วใช้งานได้ ปกติปกติไม่มีอะไร
ปกติปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นะ ก็มีอะไรต้องแก้ไหมเนี่ยมีอะไรต้อง
ไม่มี
ตั้งตั้งปรับอะไรไหม
ไม่มี จบแน่แน่แน่
แน่นะ ก็ไม่ตกแล้ว
ไม่ตด ตอนแรกนี่ตบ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 หืมเบานี่ปุ๊บปักปุ๊บปักเลยใช่ใช่
ตอนแรกตอนแรกมันแรงแต่ท่อมันยังตดอยู่ใช่ไหม มารอบนี้ก็กลับกำลังจะเข้าบ้านกรุงเทพพอดีเลยกำลังจะ กลับบ้านแล้ว
อืม
คิดถึงลูกแล้ว
คิดถึง
ออกจากบ้านหนีออกจากบ้านไปสิบวัน
<laughs> สิบวันเลยเหรอรอบเนี้ย
ก็ตั้งแต่เสาร์ที่แล้วอ่ะเก้าวัน
อืมเก้าวัน
เก้าวันเก้าวันเป็นเรือเก้าวันแล้วต้องได้เวลากลับบ้านแล้ว
โอ้
ลูกคน ดีแล้วเมื่อกี้ มาโทรโทรมาวันใกล้จะกลับเมื่อวันก่อน
อืม
ให้ให้ให้ศูนย์ส่งน้ำมันเครื่องให้แต่เคอรี่ไม่ยอมมาส่ง
อืม
ด้วยความโชคดีเราข้ามผมข้ามไปฝั่งฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งโรงพยาบาลมหาชัย
มีเขาพวกกัน
จะไปศูนย์เคอรี่นี่แหละแต่ศูนย์ปิดจะไปเอาเองแต่ไอตัวศูนย์ไอตัวโกดังมันปิด
อ๋อ อ่า ปิด วันอาทิตย์
อ่าก้าวไปได้ จังหวะที่กำลังขับรถไปโกดังอ่ะ ไปเห็นมีร้านซ่อมฮาร์เลย์อยู่มีร้านทำฮาร์เลย์อยู่ก็เลยไปขอเลยแวะไปถามมาดูแล้วก็เลยแบ่งน้ำมันเครื่องมาให้ชุดหนึ่งก็ขอบคุณเขามากๆไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้แฟนเขาโทรไปให้เคอรี่ตีกลับ
อืม
ใช่ให้ตีกลับไปที่ศูนย์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวสั่งเพิ่มส่งที่บ้านเอา
อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรแก้นะวันนี้
ไม่มีไม่มีจบเรียบร้อยดี
เรียบร้อย โอ้ถ้างั้นก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอให้ขับขี่ให้สนุก
อืม
ครับผม
ได้เลย
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นิ่มครับนิ่ม ตรงข้างไหนนี่ เรียบร้อยจบข่าว เรียบร้อย
เกียร์เข้าง่าย